สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ที่ห้องเมืองราชชั้น 5 อาคาร 2 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกกชัย ชัยรัศมีกุล เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงให้ความรู้ในเรื่องของโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับประจำปีงบประมาณ 2568 มีจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์นายโกวิทย์ ศรีแห่งโคตรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการโรงเรียนบุคลากรทางการศึกษาและครูแนะแนวในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมในการประชุมจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าผู้ตรวจการแผ่นดินนายสมศักดิ์ สุวรรณสุจริตได้พิจารณาเห็นว่านักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับไปแล้วไม่ได้เรียนต่อเนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนจำเป็นต้องเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะของแรงงานไร้ฝีมือเพื่อเป็นการหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวซึ่งมีเป็นจำนวนมากจึงได้ดำเนินการโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับโดยนำร่องที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นแห่งแรกต่อมาเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2562 ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างผู้ตรวจการแผ่นดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมการจัดหางานเพื่อดำเนินการขยายผลการขับเคลื่อนโครงการทุกจังหวัดจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการชี้แจงให้ความรู้โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับในวันนี้เป็นการชี้แจงเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของโครงการขั้นตอนการดำเนินการปฏิทินการดำเนินการโดยมีวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ในงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงให้ความรู้ซึ่งการดำเนินงานในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสำรวจและจำแนกนักเรียนกลุ่มเป้าหมายสนับสนุนเงินช่วยเหลือประเภทต่างๆเช่นเงินสงเคราะห์ครอบครัวเงินสงเคราะห์กองทุนคุ้มครองเด็กนำนักเรียนกลุ่มเป้าหมายศึกษาดูงานและหลักสูตรการฝึกอบรมรับสมัครฝึกอบรมทักษะด้านอาชีพและจัดเตรียมตำแหน่งงานว่างรองรับหลังผ่านการฝึกอบรมเพื่อให้นักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับแล้วไม่ได้เรียนต่อได้เข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือมีอาชีพมีรายได้สามารถช่วยเหลือตนเองและครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น